สวัสดีค่ะ โฟนๆฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้โฟนๆพาชมบรรยากาศนะคะ รถวิ่งออกจาก นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ เลี้ยวซ้ายมือนะคะ ไปทางถนนสะพานตะกาศค่ะ ก็เป็นเวลาเลิกงานนะคะ รถกำลัง เคลื่อนตัวออกจากนิคมอุตสาหกรรมบางปูเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแยกทางเข้านะคะ รถฝั่งนู้นก็จะตรงไปบางพลีค่ะ ก็จะมีรถแล่นมาจากทางด้านบางพลีนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เลี้ยวลงไป ที่เลี้ยวมานะคะ ก็เข้า นิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะ ตลาดบางปูนะคะ เก็บภาพบรรยากาศในยามเย็นมาฝากกันค่ะ ฝั่งนู้นนะคะที่มีรถวิ่งออกมานะคะ ก็คือ มาจากทาง เขาเรียกบ่อขยะค่ะ บ่อขยะก่อมพิรุณค่ะ สามารถทะลุไปซอยมังกรได้ค่ะ หรือซอยขจรวิทย์นะคะ ก็ รถเยอะนะคะ แต่จราจรคล่องตัวมากๆเลยค่ะ รถทุกคันขับเคลื่อนได้ดีนะคะ ก็จะมีจะเห็นว่ามีรถนะคะวิ่งสวนมานะคะ อันนี้ขอบอกว่าเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะคะ เพราะว่าจะมีเลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกไปจากอย่างนี้นะคะ ก็คือ ไปได้สักระยะหนึ่ง ประมาณสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยค่ะ ก็คือจะเจอบ้านเอื้ออาทร สิบสี่นะคะ ก็จะ ขับรถนะคะเลาะริมมาค่ะ แล้วก็เข้าสู่ นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้กันทุกวันนะคะ แต่ว่าขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เอื้อ เอื้อให้กับผู้ที่จะข้ามถนนนะคะ ก็ไม่มี อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ แถวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งวินแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ขับขี่ล้อมานะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวไปค่ะ ก็ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าแยกนี้ก็จราจรเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีรถวิ่งสวนมาบ้างนะคะ ย้อนศรนะคะ เรียกว่าย้อนศรนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ ทุกวันทุกวันนะคะ จนเคยชินกันแล้วนะคะ ก็คือรู้จักทุกคนก็คือรู้จักที่ว่า อ่าอำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะข้ามถนนนะคะ แล้วก็ผู้ที่สวนทางมาขี่ย้อนมานะคะ ก็จะมีการเบารถให้กันนะคะ ช่วงทางโค้งนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะ ในยามเย็นนะคะ ทางเข้าอุตสาหกรรมบางปูค่ะ ช่วงเช้าก็จะมีรถเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่ารถก็จะคล่องตัวแบบนี้แหละค่ะ เคลื่อนที่ไปได้โดย สะดวกนะคะ นี่นะคะก็มีรถย้อนมานะคะ เพราะว่า ห่างจากตรงจุดนี้ไปนะคะ ตรงตรงแยกนี้นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดไปยูเทิร์นนะคะ ก็น่าจะไปเป็นกิโลนะคะ ตรงนี้ย้อนมา ยี่สิบ เมตร ก็สามารถเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูได้นะคะ ก็ไม่มีการว่ากันนะคะ เพราะว่า ถ้าไปย้อนก็คือเป็นกิโลค่ะ ตรงนี้ใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีอันตรายเกิดขึ้นนะคะ ก็ทุกคนใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็รถเยอะนะคะ แต่ก็ชมเพลินๆค่ะ รถทุกเส้นทุกสายนะคะ เคลื่อนตัวได้อย่าง คล่องตัวค่ะ ค่ะ ก็โฟนๆเก็บภาพบรรยากาศมาให้ให้ได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านิคมบางปูค่ะ นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะ ที่ทุกๆคนนะคะได้มา ทำงานในนิคมกันนะคะ หาเงินเลี้ยงชีพนะคะ เป็นค่าครองชีพเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะคะ ก็จะรถเยอะคึกคักแบบนี้นะคะ ทุกวันค่ะ เป็นภาพสวยงามนะคะ ทุกทุกท่าน จะดูจะจะเห็นได้ว่านะคะรถรถทุกคันนะคะคล่องตัวนะคะ แล้วก็มีเบานะคะ จุดไหนที่จะต้องเลี่ยงกันนะคะ ก็มีเบารถนะคะเลี้ยว ก็มองรถกันนะคะในแต่ละท่านนะคะก็จะมอง เพื่อนร่วมทางร่วมถนนกันนะคะ ก็จะไปได้อย่างสบายๆค่ะ รถเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะคะ ค่ะโฟนๆก็เก็บบรรยากาศมาให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ